ครับตอนนี้อยู่ที่สถานีโนนทองหลางนะฮะ จะสวนกับขบวน สี่หนึ่งเจ็ด ตอนแรกอาจจะถ่ายที่เมืองคงแต่ว่า โนนทองหลางมีการสวนกัน ก็เลยถ่ายที่นี่
ทำไมไม่รอด รอได้ อ่ะ รอด
มาแล้วฮะขบวน สี่หนึ่งเจ็ด
ร้องไห้
สามสี่ หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่สี่ หนึ่งศูนย์สี่แปดรถใหม่ทั้งชุดนะฮะ โอเคฮะ จบแล้วสำหรับสถานีโนนทองหลางเจอกันอีกทีที่สถานีเมืองคงครับ